อ่ะไปที่นครพนมค่ะ ไปดูสีสันกีฬาพื้นบ้านที่แตกต่างจากที่อื่นๆเลยนะ เพราะว่าเป็นการจัดกีฬาปรองดองสร้างความรักในครอบครัว มีการแข่งปีนเสา ฝั่งสามีเนี่ยก็อุ้มภรรยาวิ่งต่อเลยค่ะ ไปดูภาพกันเลยค่ะ นี่เขาก็เริ่มเขามีการแข่งปีนเสาลั่นฆ้องชัยกันด้วย เช็ดเสาก่อน เช็ดเสาก่อน
เสี้ยนตาม
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาคู่ที่อำเภอนาแกนครพนม
อุ้ยแล้ว นั่นเอาน้ำมันทานะ
จะต้องเพิ่มอุปสรรคไปหน่อยไงพี่เอ็กซ์เดี๋ยวง่ายเดี๋ยวง่ายเนี่ยตัวแทนชาวบ้านรวม
อ๋อ
11 ชุมชนในพื้นที่ที่อำเภอนาแกนะคะเปิดการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านต้านยาเสพติดแล้วก็เชื่อมสัมพันธ์ประจำปีนี้เขาจัดต่อเนื่องกันทุกปีแหละเขาก็เริ่มต้นด้วยการแข่งกีฬาปีนเสาน้ำมันที่ทาน้ำมันเมื่อกี้ปีนปีนปีน
อืม
ใช้เสาไม้ไผ่ทาด้วยน้ำมันพืชสูงประมาณ 5 เมตร แล้วก็ให้ตัวแทนหมู่บ้านแข่งขันนะคะทั้งเดี่ยวทั้งทีม นักกีฬาแต่ละคนเนี่ยแบบที่เราเห็นนี่ต้องใช้ความพยายามในการปีนเสาอาบน้ำมันด้วยความยากลำบาก
อืม
แล้วก็มีเป็นกีฬาที่สร้างความฮาให้มากเลยนะคะแล้วก็มีไตรกีฬาครอบครัวด้วย
อ่า
เดี๋ยวจะมีกีฬาอย่างอื่นด้วย
นี่แต่ตอนปีนเนี่ยมันยากมากนะเพราะเสื้อเนี่ยดูเสื้อแบบนี้มันก็ลื่น
ค่ะ
พยายามใช้หลายวิธีนะฮะเอาผ้าผูก
เหมือนเสาจะไม่สูงมากใช่ไหมเหมือนจะปีนง่ายๆแต่นี่
ใช้นี่หลายท่านใช้วิธีนี้ฮะเอาคนมาดันข้างล่าง
ค่ะ นี่เลยก็มีกองเชียร์นี่ต่อมา เป็นกีฬาในครอบครัวค่ะ สร้างความรักนะคะ
อืม
แบบนี้มีการจับแต่งตัวทาแป้งกันด้วย ให้ดูบรรยากาศกันสักหน่อยค่ะ
จับสามีทาแป้ง แล้วให้กินมะเขือไม่ใช่แตงกวา
ใช่นะคะผัดเปลี่ยนกันแต่งหน้าทาแป้งแต่งหน้าตาให้สวยงามแล้วก็ร่วมเต้นในท่าทางที่แปลกที่สุด เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นที่จะวิ่งเปรี้ยวกันนะคะ เดี๋ยวจะมีการวิ่งเปรี้ยวด้วย
โอ้ มันยากตรงที่เนี่ย
อันนี้ให้กินแตงกันก่อน
แล้วแตงกวาเนี่ยมันผูกอยู่กับเท้านะ
เดี๋ยวสามีต้องใส่ชุดชั้นในของภรรยาด้วยสิ
จะได้รู้ถึงความยากลำบาก ของการใส่
ให้เปลี่ยนกันแต่งโอ้ดีใจใหญ่เลยนะคะ
เออ
นี่ ค่ะ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ย
นี่หลงไปหมดแล้วว่าใครเป็นใครนะแต่งหน้าแต่งตากันแบบนี้
ไหนเมียไหนผัวแยกไม่ออก
ค่ะ
นะฮะ
อ่ะก็เป็นกีฬาพื้นบ้านเป็นสีสันนะคะดูสิคะ ก็เรียกรอยยิ้มเรียกความฮากันไปค่ะ
แม้
เอามาฝากท่านผู้ชมกัน
จะปีนเสาน้ำมันนี่นะเห็นหลายที่พยายามทำโอ้โหมันยากจริงนะ
ค่ะเป็นการช่วยกันสร้างความสามัคคีด้วย
เทคนิค เทคนิคเนี่ยคือต้องมีฐานเพราะให้ปีนตั้งแต่พื้นเนี่ยโอ้โหยากมันลื่น
ค่ะ นี่ขนาดไม่ใส่น้ำมันเราก็ปีนยากนะเสาแบบนี้นะ
นึกไม่ออกเลยจะขึ้นยังไง นี่5 เมตรนะ
แต่เอ้ยปีนขึ้นไปเนี่ยเสาน่าจะล้มนะคะดูแล้ว